ลงไปสิบห้ากิโลครับไม่น่าเชื่อ ไม่กินอะไรเลยเพราะเพราะอะไรครับ ตอนนี้กินอะไรครับ อันนี้อันนี้มันต้องใช้แรงบันดาลใจอะไรไหมครับหรือว่า
ไม่มีตังค์ไงกูบอกเลยไงว่าไม่มีตังค์
ไม่มีตังค์ก็เลย
เออได้
ไม่มีตังค์
ไม่มีตังค์
ไปแอบคบกับ สาวญี่ปุ่น
อ๋อ
อะไรวะ สาวญี่ปุ่นอะไรวะ
นี่รู้จริงรู้จริงนี่ถึงผอมจนขนาดนี้ไง ไปแอบคบกับสาวญี่ปุ่น
เข้าเข้าตัวเลย
ถูกต้องไหมครับเนี่ยผมพูดอะไรผิดหรือเปล่า
คบมานานแล้ว
ไหมครับ
กำลังตามไหม
ผอมเลย
โอ้นี่สัมภาษณ์กันใหญ่เลยนะครับเนี่ย นี่กะจะขอสูตรลดภายในวันเดียวใช่ไหมคุณอลี
ไม่ใช่คุยเรื่องงาน
อ่าแล้วคุยเรื่องงาน อันนี้ไม่ต้องลดเนี่ยไม่ต้องลดความอ้วนเลย ออกมาตั้งแต่เกิด ถ้าอ้วนนี่ไป ต้องต้อง ปีนี้ต้องขนข้าวหนีนะขนของข้าวของหนีน้ำเลยหรือเปล่า คิดคิดว่าท่วมไหมครับคิดว่าท่วมไหม ครับ
ไม่ต้องกรุงเทพแล้วค่ะมหาลัยบูรพาท่วมแล้วเมื่อเช้านี้นะคะ
ปีก็ปีที่แล้วไม่ท่วมนะครับ
แม่งไม่บอกให้กูลุยน้ำมา
บ้านไหน
บ้านมันเนี่ยแหละ
โอ้เอ้าก็นึกว่าชอบน้ำชอบอะไรกินในน้ำลงน้ำอะไร
บ้านไหนเนี่ยหลังไหนเนี่ยบ้านบ้านหลังไหน เฮ้ยหลายหลังเนี่ย
โอ้มี
ไม่มีหลังเดียวเลยมีหลายหลัง
อ๋อ
ไอ้หลังเดิมมาแหละ
หลังเดิมอ่า
ที่นอนที่เปิด นอนนอนนอน
เออ
ตลอด
ไม่ซักซักผ้าปูอย่างเดียว
แต่มือ
ก็ปล่อยให้ไอ้สองตัวนี่มันเล่นงานอยู่นะครับ
ชื่ออะไรนะครับ เดี๋ยว
เสียฝุ่นเสียฝุ่นเป็นไงเสียฝุ่น เบนสัมภาษณ์สิ โอ้เสียฝุ่นกลัวสัมภาษณ์นะครับเสียฝุ่นกลัวสัมภาษณ์
เฮ้ยจะสัมภาษณ์ทำไมเราจะเต้น
ไฮไลท์ไม่ใช่หรอ
จะมีคืนนี้จะมีโชว์พิเศษจากชนะภัยนะครับ หลัง ก็ช่วงนี้ก็ปล่อยให้เพื่อนๆกินข้าวไปก่อนนะครับพอเต้นแล้วคงกินกันไม่ลง
สาวเข้าบ้าน
ให้มาก็เป็นข้าว
เดี๋ยวเดินเขาอ่ะหน้าบึ้ง
กินนะโอ้โหกินนานนี้ เวลาผ่านไปนานแค่ไหนยังสวยเหมือนเดิม โอ้ถ้านี่โอ้ซูมเข้าไปใกล้ผิดหวังเลยจอนะอาจารย์ อ่าต้องไกลๆหน่อยต้องไกลๆหน่อย
ซูมเข้าไปใกล้เห็นความสูง
ขนาดเงาะมือนะครับขนาดเงาะมือ
ปิยนันท์จะยืมไปก็ได้นะครับ อ่าปิยนันท์ไม่เคยสัมผัสนะครับ
อ่า
ของสิ่งนี้
ก็ อันนี้
ซ้อมไว้ก่อนนะครับซ้อมไว้ก่อนได้ซ้อมไว้ก่อน
นั่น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 โอ้จับกล้องเลยจับกล้องเลย
เป็นไงบ้างครับจับแล้วเป็นไงบ้างครับ
โอ้
ใช่ไหมไม่รู้ใช่ไหมครับ อ่าขอบคุณมากครับ
ปีปีนันบอกแข็งกระด้างไป
อ่า หรือว่าไต้ฝุ่นอยากจะลองบ้าง ไต้ฝุ่นไม่เคยสัมผัสใช่ไหมครับ หรือว่าเคยแต่โดนกระทำ จะสัมผัสหน่อยไหมครับ
คือถ้าได้ผลใช้นี่ก็เหมือนยาถ่ายพยาธินะครับรวดเลย
ครับ
ตกลง
อ้าวไม่เป็นไรครับ
ตกลงนี้ที่เปิดขวดใช่ไหมครับ
เดี๋ยวผมจะ สาธิตวิธีการใช้ให้นะครับว่าใช้งานยังไง นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามี ผู้เชี่ยวชาญครับอันนี้
Brand ambassador
จาก
มาก่อนนะครับ
ครับอ่าขอเชิญครับผู้เชี่ยวชาญ ผู้เชี่ยวชาญขอเชิญครับ
เมื่อกี้มีข้อคอมเมนต์มาว่าสั้นไปนิด
ผู้เชี่ยวชาญในการใช้งานนะครับตอนนี้ เขาเรียกว่า ชำนาญการพิเศษ
โอ้โหจับแบบเหยียดหยามมากเลยใช้สองนิ้วจับอะ
เดี๋ยวนะครับ
โอ้
อันนี้มีคุณสมบัติยังไงบ้างครับ
ไปตรวจสอบคุณภาพ ก่อนขวดเนี้ยตั้ง คิว ซี คิว ซี ขวดนี้ตั้ง แต่
อ๋อคุณปูนใช่ไหมครับ
รู้สึกจะไม่ได้อยู่หน้านั้นด้วย
สาธิต สาธิตการใช้งานหน่อยได้ไหมครับ
โอ้
เอาพอแล้วครับมีเด็กอยู่นะครับเดี๋ยวจะออกอากาศไม่ได้นะครับขออนุญาตครับ
คุณน่าจะพูดอยู่ตั้งนาน
ขอตัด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 ไปเลยครับห้ามออกอากาศนะครับ
อ่าทีนี้ก็ได้เวลาสมควรแล้วนะครับเพื่อนๆทุกคน
ครับ
ก็ อาจจะยังมาทยอยกันมาเนาะแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาเพิ่มเติมกันอีกที
มีมาอีกเหรอ
มีมา
ไข่เล็กอะ
จะ
ใครใครมาครับ
ไข่เล็กไปหน่อยเนาะ
ดูก่อน จบเลยพิธีกรก็ลอยก็เฮ้ยแล้วมันจะเล่นอะไรอ่ะมันไม่ครบอ่ะดิ
สองทุ่มอ่ะสองทุ่มอ่ะ
อีกคนนึงบอกเอาเลยอีกคนนึงบอกรอก่อนเอาไงเนี่ยจะเอายังไง ฮะ
กูมีงานเช้า
งานเช้า
เอาเลยเอาเลย
อ่าช่วงนี้ฟังเพลงก่อนนะ
แต่เล่าเลยมึงอ่ะ
ฟังเพลงก่อน
วัน ที่เนินนะ เฮ้ย
เออมึงเล่นเองร้องเอง
มันยังไม่แน่นยังไม่แน่น
ขาไว้ น่ากลัวเลยนะมึงอ่ะ
ทักทายกันเองนะครับเพื่อนฝูงกัน อาจจะทักทายไม่ทั่วถึงนะครับแต่รักทุกคนนะครับพี่เบิร์ดรักทุกคนนะ จะถ่ายเลยเนี่ย นะครับ ใครดีกีไม่ถึงนะครับก็รีบกินไปเดี๋ยว มาทีหลังก็นะครับ เดี๋ยวจะได้เป็นเข้าก๊กเข้ากลุ่มกัน เนี่ยจะมาแค่เปิดขวดกันเฉยๆเหรอ
อาจับยังไงคะ
เฮ้ย อะไรเนี่ย อะไร พิธีกร งงเลยไปไม่เป็นเลยพิธีกรทำ
เคยเห็นไหมคะปี
โอ้โห
ไม่รู้จริงๆอะค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องถามผู้เชี่ยวชาญครับมาตรฐานหรือเปล่าเฮ้ยผมว่าเปลี่ยนประเด็นดีกว่ามั้งครับ เปลี่ยนประเด็นดีกว่าเปลี่ยนประเด็นนะครับ
เออมีมีเด็กอยู่ติดเลทแล้วโอเคบอกปีนั้นเป็นคนที่ไม่เปลี่ยนเลยสังเกตไหมตั้งแต่ตอนเรียน
อ่า เออ
หน้ายังไงอย่างนั้นเหมือนสตาร์ไว้สักรหัสเราคือสี่หนึ่งใช่ไหมปีนี้ห้าห้าเท่าไหร่แล้วสิบกว่าปีปีไม่เคยเปลี่ยนไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตาหรืออะไรความสูงนี่ไม่เคยเปลี่ยนเลย
ความสูงไม่เปลี่ยนนะครับ
เจอปีหนึ่งยังไงเนี่ยสิบปีผ่านมาเกือบยี่สิบปียังเหมือนเดิมมีอ่ะมีมีวิธีรักษา
อ๋ออันนี้อันนี้อยากรู้มากเลยนะครับว่า
หน้าตายังไงเออ ใช่เพื่อนอยากรู้ไหมคะ
ไม่มีผัวจบ
ฮะ
อ่ะมี
ไม่มีผัว
มีวิธีรักษาหน้าตายังไงมีวิธีมองโลกยังไงทำให้ยังสวยยังใสเหมือนเดิมคุณนายบุ๋มฟังไว้นะคะ
ทีนี่เปลี่ยนที่สุดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาคนไม่เปลี่ยนก่อนเอาคนเปลี่ยนเนี่ยจัดหนัก ก็คือเปลี่ยนเยอะมากนะ เดี๋ยวเนี่ยดูดูดูคางดูคางคาง ดูคางฉีดตรงไหนมาบ้าง นะตรงไหนเติมมาบ้างเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ
คือมัน มันทำทุกอย่างอะ
นะ นมเนี่ยมากิ้งมาเนี่ย
ปริ
เดี๋ยวขออนุญาตอ่าอันนี้เป็นจรรยาบรรณของสื่อนะครับ สื่อเราต้องค้นหาความจริงให้ได้
คือป ปปริมาณ
นมทำมาป่ะเนี่ย
อ่าฟังปีเดี๋ยวฟังปีก่อนอ่าปี
ก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะมันมันก็แบบนี้อะค่ะมันไม่ได้เปลี่ยนแปลง จริงแล้วก็อยากเปลี่ยนนะคะโดยเฉพาะความสูงอ่ะ
ก็ อืม
ไม่รู้อ่ะ
เหมือนนางเอกมากเลยอ่ะ ก็คือเราน่ารักยังไงก็น่ารักอย่างนั้นใช่ไหมอืมแต่มา นะ
โดนตลอด
แล้วเราไม่เปลี่ยนนะความจริงอ่ะ
ไม่เปลี่ยนเราไม่เปลี่ยนเลยเปลี่ยนแค่ทรงผมหน้าตาเหมือน
คุณก็ไม่เปลี่ยน
อ่าใช่ไหม
เปลี่ยนยังไงก็เปลี่ยน
อ้าวเรา จบเรื่องกันหมดไม่รู้จะอะไรจะพูดแล้วอ่ะ
จบเถอะ
จบเนาะ
จบมา
จบเถอะ
แต่ถ้า
พิธีกร พิธีกรหลัก
อ่าพิธีกรหลักมาเร็ว
ฮะ
มามาพิธีกรหลัก
เฮ้ยเหนื่อยเนี่ยช่วยกันเรียนกันมั้ย
เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
มาทำอย่างอื่นวะ
มีมีใครแบบเป็นเขยใหม่สะใภ้ใหม่ไหมที่เราไม่เคยเจอเลย
อ่าอ่าอ่า
โอ้โหโอ้
สาระสาระ
เขยใหม่สะใภ้ใหม่แล้วเนี่ยใหม่ไหม
เอา
เรายังไม่รู้จักเขาเลยอ่ะ
กลัว
อะไรมึง
กลัวไม่ช่วยเลย
อยากรู้จักเขยใหม่ของเอกหรือสะใภ้ใหม่ของเอกก่อนนะ เจ้าเขยหรือสะใภ้คะ
ฮะ อันนี้ประเด็นเขยกับสะใภ้
ลูกถูกค่ะเรามาประเด็น
เรื่องนี้คุยกันยาวครับเขยกับสะใภ้เนี่ย
ไม่นับกันเอง
ว่าไงนะผมว่าไงนะว่าไงนะ
จบที่ผมด้วยครับคณะอะไรครับ
เรียนการตลาด
การตลาด ไปเจอที่ตลาดอะไรครับเนี่ย
ตลาดปลาตลาดปลาอ่างศิลานะ
เขาอยากจะเก็บคำตอบไว้ในพูดในวันสำคัญก็ได้ใช่ไหม
เออเดี๋ยวตอบตอนนี้หมด
หมดโอ้ ก็รู้สึกไงบ้างครับมาเจอกับ เพื่อนๆของที่ดีครับ
จริงก็ไม่รู้จักใครเลยครับเลย
เอ้าไม่รู้จักกันได้ไงวันนั้นไปเที่ยวกันนะ โอ้ เรา
คือไม่มีใครไม่มีใครอยากจำมึงอ่ะ
สีหญิงสีหญิงด้วยกันอยู่อะจำไม่ได้ไงอะ โอ้ยลืมแล้วอะ จำได้เปล่าไอ้ลูกเนี้ย
ไม่ไม่อยากจำไม่อยากจำ
เราด้วยกันนะ ฮะ ไม่ได้ไปเหรอ
ที่บริษัท ดิจิตอลมีเดียอินเทอร์เฟซนะคะเป็นผู้จัดการฝ่ายการตลาด
มีหน้าที่ทำอะไรบ้างครับ
บริษัทที่นมวัวนะ
หน้าที่ทำอะไรบ้างครับ
ทำอะไรบ้างครับ
อ่าธุรกิจของที่บริษัทก็คือจะ ให้บริการถ่ายทอด สัญญาณโทรทัศน์นะคะผ่านอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างเงี้ย
รับงานที่อะไร งานแต่งรัตนาพรนี่ต้องถ่ายทอดออกอินเทอร์เน็ต
ใช่เหรอ
ครับต้องถ่ายทอด
แล้วถ้าแบบถ้าแบบเขาจะแบบจะโชว์แบบ
โชว์เลย โชว์โชว์
เอออะไรเงี้ย ไม่แบบมันนึกไม่ออกไงนึกไม่ออกแบบจะโชว์อะไรแบบเนี้ย ได้ได้เปล่า
เป็นไงบ้างครับ ทีมีตอนนี้มีหวานจงหวานใจ
ยังค่ะยังโสดอยู่เหมือนเดิมค่ะเหมือนเดิม
โอ้มีมีมีมาเพิ่มอีกแล้วนะครับ
คนต่อไปค่ะ
มา
ขอเชิญด้านหน้าเลยค่ะมาเลย
เขาจะให้คุณช่วยครับ
เฮ้ยเดี๋ยวยังไม่ได้โชว์เลยอ่ะจะจะโชว์อะไรเงี้ย
มามามา
ฮะ โชว์โชว์ผ่านอินเทอร์เน็ตอ่ะ
ขอเสียงปรบมือครับขอเสียงปรบมือนิดนึงก็มาถึงเราก็จะให้โชว์ออกสเต็ปกังนัมสไตล์กันก่อน มาเลยครับอ้าว อ่ะมาขอ เชิญครับอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันเลยครับ มาเลยตรงนี้เลยอ่ะไหนลองเล่าความเป็นไป
ไปเจอกันยังไง
เขาเอาเป็นน้อง ชีวิตปัจจุบันเป็นยังไงมีความสุขดีกิน Netflix สองร้อย อัปเดตหน่อยอัปเดตหน่อย
ถามได้ไหมว่ามีความสุขถามพี่ก็อาจจะทุกข์ก็ได้
ว้าวอย่าพี่บอกอย่าให้ผมพูด อ่ามะนาว
อยากระบายไหม
เออขอระบายขอระบายหน่อยแล้วกัน
อย่าบิ้วคุณอย่าบิ้ว เขาดีกันดีแล้วอ่าเป็นยังไงบ้างครับมะนาวตอนนี้
ก็ สบายดีไม่มีอะไร
สบายดีไม่มีอะไรธุรกิจที่บ้าน
ก็รุ่งเรืองดี
รุ่งเรืองดี
ทุก ฮะ
ใช้แต่พี่ส้มเลย
รายได้นี่รายได้นี่เดือนละสองแสนขึ้น
โอ้โห
ถูกต้องไหมครับ
รู้ดี
สองแสนขึ้นเลยครับโอ้โหเท่าแก่เนี้ย
โอ้ ไอ้ที่ลาออกจาก
สองแสนขึ้นเลยครับอันนี้หักหักกำไรสุทธิหรือยังครับ
โอ้สองแสนนะครับต้นทุนที่แสนเก้านะครับ
หักกำไรสุทธิหรือยัง
มาครับ
แสนเก้า
เฮ้ยเอาจริงๆนี่เอาจริงๆอยากรู้ว่าจะได้ทำจะได้ให้ได้ฝุ่นเปิดแข่งบ้างไง
มันเป็นความลับทาง
อ่าเมื่อไหร่จะมีร้าน
อ๋อ
มีเสียงกระซิบจาก